สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกำลังไปเที่ยวอยู่ประเทศเวียดนามครับผม วันนี้มารีวิวให้ทุกคนดูร้านอ่าร้านค้าหนึ่งครับ มีน้ำเย็นๆครับอ่าแล้วก็มีผลไม้ครับ ผลไม้นี่คือทุเรียนครับ น้ำอ้อยทุเรียนครับ โอ้ มีอยู่ประเทศเวียดนามประเทศเดียวครับ อร่อยมากครับ หอมมากด้วยครับ ผมเนี่ยยังไม่เคยกินเลยกินพูดถึงมาไปลองหากินครับ รสชาติอร่อยมากครับผมโหติดแล้วละครับผม เนี่ยประเทศเวียดนามครับ เนี่ยตอนนี้สองทุ่มแล้วครับสองทุ่มแล้ว แต่คนเยอะมากครับผม เนี่ย ยิ่งดึกยิ่งเยอะเลยครับ ลูกค้าเยอะมากครับผม เนี่ยคนเยอะ นี่ มันชอบกินมันหอมมากครับ มัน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 นมนมมันเปรี้ยว มันหอมทุเรียนนะครับ มันหวานหวานของ อ่าหวานหวานของน้ำอ้อยครับผม อ่าหอมมากเลย ชอบแล้วอ่ะผมเดี๋ยวจะไปอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะไปเรียนทำน้ำอ้อยทุเรียนเอาไปเอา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 ไปประเทศไทยเปิดนะครับ <laughs> โหสุดยอดมากเลยครับ ชอบชอบชอบผมอยากอยากเอ่อถ้าถ้าอยู่ไทยมีนะผมก็จะกินทุกวันเลยแหละครับ มันทุกคนยังไม่ได้กินเนาะไม่รู้ว่าพูดยังไงให้มันถูกครับ <laughs> แต่ผมติดครับ อร่อยมากเมื่อไหร่ผมก็ต้องกินครับกินแก้วหนึ่งสองแก้วครับอ่า <laughs> ประเทศเวียดนามมีหลายอย่างหลายอาหารที่มันอร่อยมากครับน้ำมันแปลกๆครับ อยู่ประเทศไทยเราอะยังไม่มียังไม่มียังไม่มีแน่นอนครับ <laughs> อ่าเอ่อทุกคนดูคลิปเอ่อถ้าเห็นถ้าใครมีอ่ะใครเคยได้กินแล้วเอ่อบอกรสชาติให้ผมหน่อยนะครับ โอเคไหมถ้าผมเปิดดูอยู่ประเทศไทยครับ <laughs> เอ่อขอบคุณครับทุกคนไปแล้วครับ กดติดตามกดเอ่อสไลด์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ